ดับมันหรือมั้งวันนี้
เป็นไรวะฮะ
แรง
ถามจริง
แรงไม่
เป็นไรวะไม่มีแรงหมดแรงเหรอ ฮะ ฮะ เป็นไรนะ เป็นไร มึงต่อยมวยอย่างนี้ได้ไงวะถามจริง ฮะ มวยมันจะยอมอย่างเดียวเลยมวยเขาตายแล้วเขามุดหัวแล้วเขามองนาฬิกากี่เที่ยวแล้ว มึงไม่มีหัวใจอำมหิตเลยชกมวย <coughs> ชกมวยไม่ใช่ว่าชกไปวันๆมาชกมาไม่ใช่นะ บอยรู้ด้วยมึงชกมวยอย่างนี้ไม่ได้ มึงชกงี้ตายเลยอายเว้ยให้อายเขาคำว่าอายเข้าใจนะ ชกมวยอย่างนี้อายเขา เงินฉีดยาเยอะแยะมึงไม่เอาเหรอ ก่อนฉีดก็มีตั้ง 3-4 หมื่น ก่อนต่อย มวยมึงชนะทำการนะเขาไม่ได้เขามีหน้าที่ไหนมวยเขามาจะดูสิเขายอมแค่3 ยกเขาไม่เอาอะไรนะ มึงยังต่อยให้แพ้ได้มวย มึงไม่เอาอะไรเลยสักอย่างนี่หว่าทำแบบนี้
มันเกิดอะไรขึ้นในเพชรอ่าวไทยหรือว่ามันโดนแข้งหรือว่ายังไง นะ
ไม่เสียจังหวะ
ฮะ เป็นไรนะ มันจะเสียจังหวะอะไรวะ มวยมันมีใจอำมหิตหน่อยเดียวมึงดูยัง <coughs> รุ่นพี่มึงต่อยดิศักดิ์ถวิลต่อยเขาต่อยกันไงมึงลองเปิดดูดิให้มึงมีใจอำมหิตอย่างเขาหน่อยดิวะ มวยเขาไม่มีฝีมืออย่างพวกมึงดีอย่างมึงด้วยมวย เขาสู้ มึงต่อยอย่างนี้
จังหวะนั้นเราก็ทำได้ดีนะแข้งเราก็ออกได้เป็นชุดเป็นชุดนะหรือว่าเรี่ยวแรงมันยังไม่หมดจังหวะนั้นดูแล้วเกมมันเบียดมากเลย แข้งนั้นโอ้3-4 ทีลูกบอลนะถือว่ามาเลยแหละคุณว่าเบียดเลยแหละแต่ประมาณขึ้นยกสี่นี่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
มันเกิดอะไรขึ้นมายกสี่กูถามว่ามึงหมดแรงเหรอ
มันช็อตหรือมันยังไง
ฮะ
คุยกับแฟน ทางบ้านกันหน่อย
เป็นไร
แฟนทางบ้านเป็นไงมัน
มัน เป็นไงมันเป็นไงฮะถามนิดนึง
มันช็อตหรือว่ามัน
ขึ้นมาเขาแย่งกันต่อมึง3
จุก
ครั้ง 2 1 3 1 4 1แย่งกันต่อ
มันจุกหรือมันยังไง พอเต็มที่
มึง ไม่สู้เหรอไงฮะถามจริง
เต็มที่แล้วนะ
มึงไม่สู้เขาเหรอวะ
อ่ะมีอะไรฝากขอโทษแฟนมวยหน่อย
ถามจริง
ขอโทษทุกกำลังใจ
เต็มที่ว่ากันใหม่ไปเก็บข้อผิดพลาดไปแก้ไขกันต่อไปโอเคขอบคุณมากน้องใจสู้ๆครับผม
เป็นกำลังใจให้ครับ